อาจเรือโรกี ฉันก็มีหัวใจผ่องแผ้ว ลำยองพร้อมแล้วลำยองพร้อมแล้ว ลำยองพร้อมที่จะคุยกับ FC แล้วนะคะ ทานกาแฟกันค่ะ ลำยองมาแล้วค่ะ ลำยองกำลังจะทานกาแฟนะคะ อย่าว่ายองเลย อาจจะเป็นชีวิตเสเพลสวัสดีนะคะ แต่จิตใจกินกาแฟกันลูกแก้วหนึ่งแม่แก้วหนึ่ง <laughs> กินกาแฟลูกใส่เหยื่อกินกาแฟกันค่ะลูกขา กินกาแฟกันเราแม่ลูกเช้าขึ้นมาก็รับประทานกาแฟกันนะคะ <laughs> อาจจะเป็นชีวิตเสเพล มาคุยกันหน่อยนะคะแต่จิตใจไม่เคยเกเร หลอกลวงทำร้ายใจใคร กินกาแฟกันนะ เช้า อรุณเบิกฟ้า นกมาโบยบินออกหากินเพื่อนร้องกินไก่ เจ้าคุณทองหุยหาหุยหา กินกาแฟกันนะเราเช้าขึ้นมาเช้านี้ ยามเช้า พี่ก็เฝ้า คิดถึง น้อง ยามสาย พี่ไม้จ้อง เที่ยวมองหา ยามบ่าย พี่วุ่นวาย ถึงการมาแสดงความรักกับแม่ได้ยังไงฮะกัดแม่แล้วก็มาแสดงความรักกับแม่มันไม่ได้นะแม่ไม่ชอบ พวกสองอะไรนะสองบุคลิกนะ ไอเหมียวสองบุคลิก คำนี้ พี่จะมีสวัสดีนะคะ ทานกาแฟกันค่ะเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม หนาวน้ำค้าง เหน็บจิตฝนตกนะคะพรำๆ ให้คิดห่วง พี่ก็หนาว น้องก็หนาว นอนหนาวสวง ลูกขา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  ทำไมชอบยุ่งกับแม่นักนะ ขอแม่ ปลดปล่อยอารมณ์หน่อย โอ้พุ่มพวง อย่าให้รอคำเตือนคำเตือนคำเตือน คุณปฏิบัติ คุณกิตนาสวัสดีนะคะขอบคุณนะคะมองมาไกลๆเห็นแล้วรู้เลย <laughs> ขอบคุณนะคะกำลังใจ กำลังใจ อย่าอาวรณ์ รักไม่คานคอนไม่แกร่งแนงนาย ให้รักเราละลาย ไปในสายชน ขุนเขาที่ขัดขวางแต่เอาเนี่ยมาบังไม่งั้นมันจะจุ๊บเขาเขาไม่ชอบ เขาไม่ชอบตัวเองยังไม่แปรงฟัน ความหวังยังพริ้มพราย เก่าตายมีใหม่เสริม